ลู่ที่สองพะลดจอไวลู่ที่สามกฤตนันทรูโตโต้ลู่ที่สี่
มาแล้วนะครับ
ชนะทันนานาชาติตากสินลู่ที่ห้าพัฒนกฤษวิสุทธารมณ์ลู่ที่หกกันตพงศ์เบญจรงค์
ก็ น่าจะแตกต่างกับเพื่อนอยู่นะครับ แม้ แม้แต่การกระโดดจากสแตนนี่ไม่รู้ลูกผมจะทำไปหรือเปล่านะครับ ต้องลองดูกันครับเนี่ยลองดูนะฮะ
Take your mark.
อ่าไปแล้วลูกผมเอ้าไม่เป็นไรลูกไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปเลยลูกไปเลยลูกไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จัดไป
บนแล้วบนบนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยลูกมาเลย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  กันเกาดีๆลูกดีๆดีๆทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ ไม่มี
บน
ไม่มีเส้นให้ดู ยื่นแขนมาทำไม ไป
รายการที่สิบสาม
ไปแล้วลูกไปเลย
เดี่ยวผสมหนึ่งร้อยเมตร รุ่นเก้าปีชาย
บนแล้วบนแล้ว
ชุดที่หกลู่ที่หนึ่งกวิน กรุงเทพคริสเตียน ลู่ที่สอง
ไปไปไป
พัฒว่ายน้ำศรีสะเกษลู่ที่สามเมฆโกมลเฮอริเคนสวิมมิ่งลู่ที่สี่พศินทรูโตโต้ลู่ที่ห้านภัสเฮอริเคนสวิมมิ่งลู่ที่หกกิติภูมิเบญจรงค์
มาลูกมา ครับ กลับมากลับมา เออ เดี๋ยวนะครับผมถ่ายรูปผมอยู่ มาเลย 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 สุดยอด โอเค Take your mark. แป๊บหนึ่งลูก อ่า ไปทีนี้ไปอ่าโอเค เก่งมาก เก่งมากลูก เก่งมาก เก่งมาก กันเก้า กันเก้า